สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ทุกท่าน วันนี้ฮะยังมีพรีเมียร์ลีกให้เราได้ลุ้นกันหนึ่งคู่ฮะเป็นการฉลองปีใหม่ครับ เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดครับ เจอไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะเที่ยงคืนครึ่ง ซึ่งสถานการณ์การลุ้นแชมป์เนี่ยน้าแมวขออนุญาต โฟกัสที่อาร์เซนอลทีมเดียวนะฮะที่จะบี้กับลิเวอร์พูลก็ต้องขออภัยแฟนๆนอตติงแฮมฟอเรสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีด้วยครับที่ต้องพูดตรงๆโดยตอนนี้ฮะแข่ง สิบแปด นัดเท่ากันนะฮะระหว่างหงแดงกับไอ้ปืนใหญ่ เป็นลิเวอร์พูลนะฮะสี่สิบห้า แต้มและอาร์เซนอลอยู่ที่สามมี สามสิบหก แต้มตามอยู่ เก้า แต้ม แน่นอนครับงานของไอ้ปืนใหญ่ก็คือ ห้ามทำแต้มหล่นเด็ดขาดตอนนี้โอกาสแชมป์ของลิเวอร์พูลแทงสี่จ่ายหนึ่งและอาร์เซนอลแทงหนึ่งจ่ายสี่ ซึ่งถ้าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ครับพวกเขาจะต้องทำสิ่งที่พิเศษสุดๆเลยครับน้าแมวยกตัวอย่างอย่างเช่น ชนะสิบนัดติดต่อกันเป็นต้นนะ <laughs> ซึ่งสิบเอ็ดนัดหลังในทุกรายการถือว่าไอ้ปืนใหญ่ก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วครับแม้ว่าจะมีบางเกมที่กระท่อนกระแท่นบ้างครับแต่อาร์เซนอลไม่แพ้ใครมาสิบเอ็ดนัดละชนะแปดเสมอสามก็ถือว่าไม่เลวนะฮะน้าแมวก็เชื่อว่าทางลิเวอร์พูลเอง ก็ยังคงไม่สบายใจแม้ว่าจะนำเยอะ เพราะว่าอะไรก็ยังคงเกิดขึ้นได้ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มกันที่คืนนี้เลยฮะอาร์เซนอลต้องบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดให้ได้นะครับวันนี้บุกไปได้เปรียบเยอะเลยเที่ยงคืนครึ่งที่บ้านของผึ้งพิฆาตเป็นจังหวะที่ดีนะฮะเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดอยู่ในช่วงที่เล่นไม่ดีนะแพ้เชลซี หนึ่งสอง เล่นในบ้านแพ้นัดแรกเลยฮะในซีซั่นนี้ให้กับฟอเรสต์นะ ศูนย์สอง และล่าสุดก็ไปเสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ เกมรุกสะดุดซะงั้นนะทั้งที่มีโยเนวิสซ่าเควินแชเดอร์และบิยองเอ็มเบโมซึ่งมีดีพอโตเลยนะฮะ ส่วนอาร์เซนอลนี่ตามลิเวอร์พูลเก้าแต้มนัดนี้ ต้องสามแต้มเท่านั้นพวกเขาสองนัดหลังบุกไปยิงคริสตัลพาเลซครับห้าประตูต่อหนึ่งและล่าสุดคือจับเลยฮะกว่าจะชนะอิปสวิชทาวน์หนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้นะฮะซาก้า โทมิยาสึเบนไวท์ลาฮิมสเตอร์ลิงครับ ยังเล่นไม่ได้นะ รอซาก้าเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงพักฟื้นนะหลังจากไปผ่าตัดมานะ โดยแนวรุกแล้วแต่ ว่าอาร์เตต้าจะเลือกเลยครับจะใช้ทอสซาฮาแวสมาร์ติเนลลี่หรือว่ากาเบรียลเชซุสนะฮะแต่กลางนี่แน่ๆครับเดแคนไลส์โอเดกาด และปาเต้ครับอืม เบรนท์ฟอร์ดอยู่ในช่วงที่หลุดสามนัดหลังคุณได้แต้มเดียวอันนั้นหมายว่าอาร์เซนอลหมัดหนักกว่าและน่าที่จะบุกชนะนะฮะแต่เกมรุกของ เจ้าบ้านก็คงจะยิงได้ลูกหนึ่งสกอร์ที่สวยที่สุดที่มีทางเป็นไปได้นะฮะน้าแมวฟันธงว่าคืนนี้อาร์เซนอลจะบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อหนึ่งครับแถมบอลแชมเปี้ยนชิพอีกสองทีมสองกล้องดูแล้วครับวันนี้เชื่อว่าลูตันเล่นในบ้านนะฮะจะมีแต้มกับนอริชแน่นอนฮะลุ้นว่าจะเป็นหนึ่งหรือสามแต้มและเบอร์ลี่ครับเตะที่เทิร์ฟมัวร์ดีกว่าบาร์เลยครับจะเอาชนะสโต๊กซิตี้ได้ครับผม